สวัสดีค่ะ ได้มะพร้าวมานะคะ ได้มาสองลูก อีกลูกหนึ่งอยู่ในตู้เย็น อันนี้เอาออกมาลูกหนึ่ง ซื้อมามันจะเป็นแบบเคยซื้อมากินแล้วค่ะ มันอร่อยอร่อย น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวแล้วก็เป็นเนื้อข้างใน มันจะมีอีกแบบหนึ่งที่แบบว่าเขาทำแบบนี้แหละ แต่ว่ามันจะเป็นกระป๋องอะ อยู่ข้างใน แต่มันไม่ใช่แบบนี้แล้วค่ะ แต่ว่าเหมือนแบบ เป็นอีกแบบหนึ่งอะค่ะ จะมาเจาะ ต้องอันนี้ไง จะต้องแบบ เดี๋ยวขอ ขอปอกก่อนนะ โอ้ย กระเด็นกระดอน เรียบร้อย เหมือนเป็นท่อไม้ไผ่ เจาะเสร็จแล้วค่ะเนี่ย มาลองดื่ม หวานมาก เวลากินน้ำมะพร้าวอย่างเงี้ย สดชื่นดีนะคะเนี่ย แล้วก็ เวลากินหมดอ่ะชอบขูดกินเนื้อมันอร่อยอร่อยนะคะ ท่อไม้ไผ่ เดี๋ยวจะมาเฉาะดูข้างในว่าเนื้อเป็นยังไง มันก็เฉาะยากเหมือนกันนะเนี่ย ทำไมมันอันนี้จัง เนี่ย มีดอันเนี้ยเฉาะมะพร้าวจนบิ่นหมดแล้วค่ะเนี่ย เห็นไหม เฉาะตรงเนี้ยบิ่นหมดแล้ว โอ้ย งัดมะพร้าว ต้องเอาอีก อืม เตรียมขูด เตรียมช้อนขูดกิน เนื้อมะพร้าว ขูดกินเนื้อ แต่ก่อนไม่มีขาย ตอนนี้เขามีขายค่ะ แล้วก็พอไปเดินก็เห็น ก็เลยซื้อมา ปกติก็ชอบกินอยู่แล้ว ลูกหนึ่ง มันก็จะราคาเท่าไหร่อ่ะ ร้อยกว่าบาทค่ะ ลูกเนี้ย อืม อร่อย อร่อยแล้วก็หวาน หวานมาก เนื้อกำลังแบบนุ่มๆเลยนะ นุ่มๆ น่ากิน ตัวดำ เล่นน้ำทะเลมาก ตัวดำ เนื้อมันเละๆอร่อย บางลูกก็เนื้อแข็ง แข็งกว่านี้ค่ะ แต่ว่าก็ชอบกินหมดนั่นแหละ ชอบกินเนื้อข้างในมัน อืม อืม